Hey yo hello สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง TBC GAMING LOUNGE เช่นหนึ่งแล้วนะครับผม อยู่ผมมอมแมปเหมือนเดิมครับ วันนี้เราอยู่ใน Friday Night Funkin' เอ่อ Date The Date The Whitty Whitty Carol Date เรือผมไม่รู้ชื่อมันอะแค่แค่ผมรู้แค่ว่ามันเป็น Whitty Carol Date นะครับผมก็วันนี้มีน้องๆขอให้ผมเล่นมาเยอะมากๆเลยเนาะแบบเยอะจริงๆอันนี้ โอเค นั้นก็ได้ครับผม เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอ้ หวังว่า โอ้ ดี เอฟ เจ เค down score อะไรเนาะเอ่อ ฮัทนี่คืออะไร Health and Safety นี่คืออะไรเป็นว่า อ๋อ ฮัท Health and Safety อ๋อ มี Flashlight อ๋อ คงไม่ต้องปรับอะไรแล้วมั้งครับผม อืม แค่นี้แหละ เราไปเริ่มกันเลยครับผม week มี week เดียวนะครับผมนั่นคือเดทนะครับผม feat Carol นั่นเองนะครับผม เพลงมีสามเพลงครับผม Withdraw Perfume Hard Bass นะ Hard Hard Bass Bass Bruh ช่างมันเถอะเริ่มมาเลย เอาละครับผม ในที่สุดเราก็จะเล่น mod นี้เนาะมา โอ้ Withdraw ครับผมเพลงนี้มันคุ้นๆ โอ้ นั่งเก้าอี้ครับผม ว้าว ผมชอบบรรยากาศนะ พิตตี้เขินครับผม เขินเนาะ อันนี้ mod โดยคุณบีพีพันสูทำเนาะ ก็ คุณบีพีพันสูเป็นเจ้าของตัวละครแคโรลใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิด แล้วที่ผมอยากรู้ว่าเนื้อเรื่องกับของแคโรลกับวิตตี้เกี่ยวได้เกี่ยวได้ไงอะ ถ้าใครรู้ช่วยบอกผมในคอมเมนต์หน่อยนะ มันมันมันควรจะเป็นคนละจักรวาลกันเลย แต่เขาเกี่ยวกันเฉยเลย แล้วผมเห็น community จิ้นกันเยอะมากเลย น่ารักอ่ะ วิตตี้เขินใหญ่เลยอ่ะ เฮ้ยผมชอบ art ข้างบนมากเลย เฮ้ยเพลงนี้ ตื้อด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 ื้อตื้อเฮ้ยผมชอบนะตรงที่เขาเอา reference เล็กๆมาใส่อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยลอง เอ้ยผมชอบอ่ะ ว้าวมีหัวใจขึ้นด้วยอ้าวหน้าแดง ว้าว คู่นี้ ให้ตายสีหวานไปไหนเนี่ย ผมผมยิ้มไม่ได้แล้วเนี่ย ว้าว เฮ้ยผมชอบอ่ะ เพลงเพลงใช้ได้เลยนะเพลงสุดยอดเลยนะ ไม่เล่นไป หน้าแดงอ่ะชอบอ่ะ <laughs> สองคนนี้เขาเข้ากันดีนะ ชอบชอบ ผมผมยิ้มไม่ เพอร์ฟูมครับผมมา โอ้เปลี่ยนบรรยากาศเฮ้ยเดี๋ยวน้ำบ๊อบกับโบสิบเหรอ ว้าวผมไม่นึกเลยว่าจะได้เห็นบ๊อบกับโบสิบแล้วแล้วนั่นใครอ่ะ ผมเหมือนเห็นจะเห็นใช่คนที่อยู่ในประกาศ เอฟ ทรี ป่ะ โอ้ เค โอ ยู กับคาปีครับผม โอ้ดูเหมือนจะมาเป็นคู่คู่เนาะผมผม มิกูกับทริกกี้ what the fuck อันนั้นใครอ่ะ คุณบีพันสูเหรอ ไม่น่าใช่นะตัวนั้น อ๋อฮะ เปลี่ยนบรรยากาศมานั่งในร้านเนาะ บีตีเอ้ยนั่นมันแก๊งทอสนี่ว่ะพวกแก๊งจากเอสเวิลด์นั่นเองนะครับผม โอ้ครบเลยเนาะ ทำไมคาวกับกาปีเดินวนมาบ่อยยังเลยฮะ มีแค่นี้เหรอสเลเวอร์กับซันเดย์ครับผม <laughs> เอ้ยบ๊อบกับไอ้นั่นน่ะชื่ออะไรนะแม็กกี้เออ เดี๋ยวนะแล้วโอพีบ๊อบอ่ะเอาไม่ใช่บ๊อบกับโอพีบ๊อบเหรอไงมาอยู่กับแม็กกี้เฉยเลยอะไรเนี่ย โอ้แซนกับเอ่อใครเนี่ย โอ้ผมว่าเป็นหนึ่งตัวแล้วผมมัวแต่มอง background เอ้ยนั่นมันเฮ้ยโซลาซ่ากับไอตัวละครผู้หญิงที่ผมพูดถึงไว้เนี่ยนะ เอ้ยผมชอบอ่ะที่ background มีอะไรเปลี่ยนนะโอ้ยนั่นตัวละครจากแอตแลนติสนะครับผมกับแกเซโลเฮ้ยกาเซโลสวัสดี เฮ้ยเฮกซ์กับ เฮกซ์กับอะไรอ่ะ ให้ตายสิผมมัวแต่มอง background ไม่ได้ฟังเพลงเฮ้ยอิมพอสเตอร์กับยูกิชิครับผมว้าวโอเค โดยตัวเพลงใช้ได้เลยนะสุดยอดเลยผมชอบอ่ะวันนี้น่ารักมากเลยอ่ะให้ตายสิ ฮาร์ดฮาร์ดเบสครับผม หรือมันอ่านว่าเบสวะเออฮาร์ดเบสแล้วกัน โอ้เร่งความเร็วครับผมซูมใกล้มากเลย เมื่อกี้อะไรวิ่งผ่านไปนะ อ๋อฮะ อันนั้นน่าจะโคไซนะอ่า lead director ของอ่าคนทำ mod อะครับผมน่าเป็นผู้พัฒนาเนาะถ้าผมจำไม่ผิด กาเซโลเข็นตู้ปลามา <laughs> น่ารักดี เดี๋ยวนี้กาเซโลรับ job เป็นคนขายปลาเหรอครับผม วิตตี้นายยังไม่เลิกเขินอีกเหรอ อ่าฮะ อ่าฮะ อันนั้นใครอ่ะกับคุยกับโคไซอ่ะ ผมเห็น ด้านหลังเนี่ยมี reference เยอะมากเลยนะ บ๊อบกับโบสิครับผม เอามาครับผมมาแล้วครับผม อ่าแก๊งเอ็ดเวิร์มาอีกแล้วเนาะ อ๋อ อ๋อฮะ ข้าวกับคาปีนี่เดินบ่อยมากเลยอะไรวะเนี่ย ว้าวเพลงสุดยอดเลยนะเนี่ย เอ้ยจัดไป เย่ เย่ เฮ้ยนวิทมอนี่เดี๋ยว ไม่ใช่วิทมอนั่นอ่าชื่ออะไรนะ อัปได เฮ้ยอัปได ผมไม่นึกว่าเขาจะเห็นเขาที่นี่เนี่ย เฮ้ยเขามองมาครับผม โอ้ เฮ้ยผมชอบอ่ะ โอ้มาครบเลยครับผมผู้พัฒนาเนาะ โอ้ยโอ้ยผมมัวแต่มองผู้พัฒนาผมไม่ได้มองโน้ตแล้วนะ เฮ้ยผมชอบมากอ่ะ เฮ้ยลุกขึ้นมาเต้นด้วย อ่าฮะ โอ้มีหมดเลยครับผมอ่าผู้เขตเขตเดฟนะครับผมเขตเดฟบีบีพันสูด้านซ้ายนะครับผมด้านซ้ายลงมาก็เป็นโรสบัตคนที่วาดจูกี้เนาะ เฮ้ยสุดยอดมากอ่ะ ว้าว Date Week Mod นะครับผมประกอบไปด้วยคุณเนตแอนิเมชันซ็อกคลิปนะครับผม artist มีบีพันสูชูการ์เรจิโอพีเกอีแล้วก็อาร์ตไอโชกนะครับผม ว้าว ผมชอบมากเลยอ่ะ ผมชอบมากเลยอ่ะโอ้แล้วนี่เขาไปเดทนะครับผมโอ้นี่มาครบเลยเนาะ นี่ครับผมเฮ้ยสกายสกายมาเขาได้เหรอมอสแฟนเก่าบักบ๊อบก็มาแช็กกี้ต้นไม้แมทก็มาครับผม เฮ้ย อันนี้คงเป็นวันแต่งงานของวิตตี้ใช่ไหม เฮ้ยซาฟก็มาครับผม ว้าวไปเที่ยว boyfriend ก็จะดีของเนาะอ่าแล้วก็มี boyfriend minus ด้วยว้าว แล้ววิตตี้ก็ไปดูคอนเสิร์ตนะครับผมแล้วก็เล่น arcade ด้วยเอ้ยเจ๋งเจ๋งผมชอบมาก โอ้โหเพลงจบอ่าดีโคตร เฮ้ยชาบีครับผมโอ้ชาบีนีออน ซาดี้อีนะอ่าเกมแอนด์วอชนะครับผม โอ้แล้วก็วิตตี้ไมนัสแครอลไมนัสเนาะว้าว ซันเดย์ครับผมซันเดย์ทิกกี้ เดมเพลง ว้าว โอ้ข้างล่างสุดเป็นงาน prom เนาะ โอ้ ว้าว สุดยอดมากเลยครับผม โอ้โห วิตตี้ขอเธอแต่งงานเลย โอ้ น่ารักมาก ว้าว มีพีเพไหมมีเพลงในพีเพไหม โอ้ไม่มี โอเค สุดยอดเลยครับผม อ้าวเกมพังดับ โอเค เฮ้ย สุดยอดมากครับผมนะ แล้วก็ mod นี้นะผมจะเป็น mod อ่าสุดท้ายและ mod หลักของตัววิตตี้เนาะที่จะถูกปล่อยมาแล้วผมวิตตี้นะผมจะได้จากจาก Fnf ไปตลอดกาลแล้วนะครับผมเนื่องจาก เนาะก็ผู้พัฒนาเขาตัดสินใจที่จะเอาออกนะครับผม ก็หวังว่าทุกคนจะจำวิตตี้ หนึ่งในตำนานของ Fnf ได้กันนะครับผมส่วนตัวผมก็ยังมีอยู่ในเครื่องเนาะเพราะฉะนั้นผมจะไม่ทำให้มันหายไปแน่นอนครับผมถึงผมจะย้ายคอมใหม่อะไรอย่างงี้ผมก็จะ ย้ายเกมตามไปด้วยเนาะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับผมผมไม่มีทางลืมเขาแน่นอนครับผม ก็หวังว่า ทุกคน แล้วผม จะชอบ mod นี้กันมากๆเลยครับผมส่วนตัวผมชอบมากๆเลยเนาะ เป็น mod อีก mod หนึ่งที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาเลยเนาะ โอเคครับผม ผมพูดมามากแล้ว เดี๋ยวขอตัวไป พักผ่อนก่อนนะครับผมไว้เจอใหม่คราวหน้าครับผม สวัสดีครับ